สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะเรามาอยู่ที่รอบสื่อของ The Menu นะฮะคือจะสยองแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปลองกัน แต่ว่าก่อนหน้าที่จะไปดูหนังเดี๋ยวขอไปกินอะไรอร่อยๆก่อนนะฮะหนังอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่ผมบอกเลยว่าไม่ได้คาดหวังเยอะตอนที่เข้าไปดู แต่ออกมาพบว่าเฮ้ยนี่มันหนังแห่งปีอีกหนึ่งเรื่องเลยนี่หว่า นั่นก็คือหนังเรื่อง The Menu นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยคือเมนูสยองนะฮะโอ้โหฟังชื่อแล้วแบบว่าเฮ้ยมันคือหนังแบบอะไรอะความสยองคือหนังผีเหรออะไรอย่างงี้นะฮะไม่ใช่เลยฮะไม่ใช่หนังผีนะทุกคน แต่ต้องบอกเลยว่ามีความสยองขวัญอยู่ในนั้นนะฮะคือมันมีความแบบเป็นความเป็นเหมือนกลิ่นไอ thriller กลิ่นอายแบบความเป็นแบบ คือ ภาพลักษณ์ข้างนอกเนี่ยจะเป็นแบบว่าเชฟระดับแบบ feeling Michelin star นะครับผมเป็นแบบว่าอาหารเลิศหรูจานพิเศษอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่าข้างในที่อยู่ในหนังนะฮะโอ้โห ผมบอกเลยนะนึกถึงหนังแบบ Midsommar เหมือนกับเราเข้าไปอยู่ใน community แบบว่าเหมือนถ้าเกิด Midsommar มันจะเป็นหมู่บ้านที่แบบว่าคนเป็นลัทธิอะไรสักอย่างนึงซึ่งทำพิธีกรรมประหลาดๆใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันแต่พิธีกรรมประหลาดๆของเขาอยู่ในโต๊ะอาหารจ้ะ แล้วคนเหล่านั้นก็จะเป็นแบบว่ามาในรูปแบบของพ่อครัวมาในรูปแบบเชฟมาในรูปแบบ คนช่วยปรุงอาหารต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะโดยที่แขกที่ถูกรับเชิญไปเป็นแขกพิเศษทั้งนั้นเลยเป็นแขกระดับ VIP นะฮะบ้างก็ต้องแบบว่าเป็นเจ้าของกิจการบ้างก็เป็นมหาเศรษฐีบ้างก็เป็นแบบว่าคนที่แบบว่าโอ้โหมีชื่อเสียงต่างๆนานาเป็นดาราเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า พระเอกนางเอกเนี่ย
Please don't say mouthful.
เหมือนเป็นโนวันเลยว่ะ <laughs> แล้วเผอิญว่า เรียกได้ว่าเหมือนส้มหล่นได้ไปอยู่ในทริปนี้ด้วยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าไม่รู้จะเรียกได้ว่าส้มหล่นหรือเปล่านะเพราะว่าการที่ได้ไปทริปนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเมนูที่เขาเสิร์ฟเนี่ย
Welcome.
อาจจะต้องแลกด้วยชีวิตนะจ๊ะโอ้โห โอ้ยพูดอย่างนี้นี่โอ้นี่มันหนังอะไรกันเนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนว่าแค่ดารานักแสดงเนี่ยก็อยากจะดูแล้วนะครับ
Here we are family. We harvest, we ferment,
เพราะว่า
we gel.
เรื่องนี้เนี่ยนำแสดงโดย ราล์ฟไฟน์นะครับผมหรือว่าลอร์ดโว
We gel.
ลเดอมอร์ของพวกเรานั่นเองนะฮะ
He's not just a chef, he's a storyteller.
คือรอบนี้เนี่ยลุงไม่ได้แบบว่าจมูกด้วนแล้วนะฮะแต่ว่าเรียกได้ว่า
Overarching theme of the entire meal is going to be.
ท่าทางการแสดงแกเป็นเชฟอะแกเป็นหัวหน้าเชฟใช่ไหมก็จะมีความแบบวางมาดสุขุมลุ่มลึกแบบยากที่จะเดาได้ว่าแกคิดอะไรอยู่นะฮะแต่
You won't know until the end. Who are you?
ว่าท่าทางตอนที่แกขึงขังจริงจัง
I have to know if you're with us
นี่คือเรียกได้ว่าเฮ้ยสุดเลยอะแล้วสิ่งที่แกทำทั้งเรื่องนี้นะ
or with them. This menu,
Pictures, they're of us.
ต้องบอกเลยว่า
this guest list,
เราดูยิ่งดูยิ่งทึ่งอะ
how do they get
แล้วยิ่งทึ่งไปจนถึงแบบวิธีการคิดบทวางบทหรือว่าวางสถานการณ์ต่างๆคือมันมีความลุ้นระทึกเรากับดูหนังอย่าง Parasite อ่ะคือปีนี้มันมีหนังที่
We now offer you 45-second head start.
กัดจิกสังคมอะไรต่างๆเงี้ยค่อนข้างเยอะประชดประชันอะไรเงี้ยอ
Okay, 45 seconds starts now.
ย่างหนังที่ได้รางวัลเมืองคานอย่าง The Triangle of Sadness อย่างนี้ใช่ไหม
This is what you're paying for.
แต่เรื่องนั้นอาจจะดูยากไปสักนิดนึงสำหรับคนดูทั่วไปแต่ถ้า คนที่กำลังคิดว่าเรื่องนี้จะดูยากแบบเรื่องนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆเรื่องนั้นก็ไม่ได้ดูยากมากขนาดนั้นนะแต่ว่าเรื่องนี้โอ้ต้องบอกว่ามันโคตร
All part of the menu.
โคตรจะดูง่ายเลย แล้วไม่ใช่ง่ายธรรมดานะ มันเป็นง่ายที่แบบว่าสอดแทรกไปด้วยแง่คิดการประชดประชันเสียดสีสังคมนะฮะแล้วก็ความน่าสนใจของมันเนี่ย คือเรียกได้ว่าบิ้วอารมณ์ระดับฉากต่อฉากอะ่ะ คือผมไม่สามารถละสายตาจากจอหนังได้เลยแม้แต่นาทีเดียว คือแบบรู้สึกแบบต่อให้ผมดูเที่ยงคืนผมก็ไม่หลับอะเชื่อป่ะ คือเรื่องนี้มีฉายที่ปูซานด้วยตอนที่ผมแบบว่าไปปูซานก็เห็นเรื่องนี้ฉาย แต่ว่าตอนนั้นผมติดธุระแน่นมาก อยากไปดูมากเลยตั้งแต่วันนั้นนะฮะ แต่ก็ไม่ได้ดูนะฮะ แล้วก็รู้เลยว่าโอ้โห เข้าใจแล้วทำไมมันฉายเที่ยงคืน เพราะว่าต่อให้คุณฉายเที่ยงคืนเนี่ย คุณก็ไม่สามารถหลับได้ถ้าดูหนังเรื่องนี้ เพราะว่ามันหนังมันแบบว่าโคตร intense อารมณ์มากๆนะฮะ แล้วก็มันมีภาพต่างๆที่เห็นถึงความสวยงามของการจัดจานอาหารต่างๆ การรังสรรค์เมนู การหาวัตถุดิบมาด้วยความยากลำบากอะไรต่างๆ แต่เชื่อหรือไม่ว่า ในวัตถุดิบของเขาอ่ะ ทุกอย่างมันเป็น ingredient ใช่ไหมมันเป็นส่วนผสมต่างๆ แต่ส่วนผสมต่างๆของเขาอ่ะ โอ้โหที่มาของมันการเล่าเรื่องการใช้ storytelling ของตัวพ่อครัวเนี่ยนะครับ หรือว่าคนที่รับบทโดยราล์ฟ ไฟน์เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าแบบ โคตรแยบยลแล้วก็มีชั้นเชิงสุดๆ หนังจะแบ่งเป็นบทๆนะฮะ คือแต่ละบทเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ1จานเมนูอาหารนะฮะ ตั้งแต่จานแรกจนถึงจานสุดท้าย คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าเสิร์ฟแบบเหมือนได้รับการบิวอารมณ์ตั้งแต่ฉากแรกเลยแล้วค่อยๆไปตามแบบแขกที่เข้ามากินในร้านอาหาร ชั้นดีระดับ 5 ดาวมิชลินสตาร์เฮ้ย มันมี 3 ดาวใช่ไหมแต่อันนี้ผมให้เลย 5 ดาวอ่ะ คือแบบว่าหรูสุดๆ VIP สุดๆ นะฮะรู้อันนี้ไม่มีอีกแล้วอะไรเงี้ย นี่คือ Exclusive สุดๆ นะ แต่ทำไมมันถึงกลายมาเป็นเมนูสยอง เฮ้ย มันเกิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับแขกเหล่านั้นอะไรเงี้ย คือไปมามันก็แอบคิดถึงแบบพวกนักสืบพวกปัวโรอะไรเงี้ยที่มันจะต้องไปฆาตกรรมกันบนเรืออะไรเงี้ยนะฮะ อารมณ์ประมาณนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเรื่องนี้คือไม่ต้องมาฆาตกรรมอะไรทั้งนั้นน่ะ เดี๋ยวมันมีความสยองเกิดขึ้นตรงหน้าโต๊ะคุณเลย <laughs> ทางที่มันเสิร์ฟอาหารแบบ5ดาวระดับแบบอ่ะถ้ามิชลินสตาร์ก็อาจจะ3ดาวใช่ไหมfeeling ประมาณนั้นนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่า ฉากสุดท้ายทุกคน ฉากสุดท้ายผมไม่สามารถ spoil ได้ แต่เมนูอาหารที่มันมาฉากสุดท้ายเนี่ย ผมบอกเลยว่าถ้าคุณดูเสร็จเนี่ย คุณต้องไปกินเลยอ่ะ <laughs> ผมใบ้ให้แล้วกันเป็นอาหารฝรั่งนะฮะ โอ้ ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะ spoil ท้ายคลิปถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สามารถแบบอยากจะแบบว่าอยากจะดูหนังก่อนแล้วค่อยมารู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะ คุณห้ามดูจนถึงตอนท้ายแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยเมนูทีหลัง ซึ่งแบบผมดูจบผมพยายามจะไปหากินนะ ซึ่งสุดท้ายผมไม่ได้กินด้วย เพราะว่าร้านมันปิดก่อน โอ้ยเซ็งมากนะฮะ แต่ที่แน่ๆคือผมจะบอกว่านี่คือหนังที่ผมแบบไม่ได้หวังเยอะขนาดนั้น รู้แหละว่ามันจะต้องดี เพราะว่านอกจากราล์ฟ ไฟน์เนี่ยก็ยังมีอันยาเทเลอร์จอยนะครับ หรือว่าควีนแกมบิตนั่นแหละนะฮะ หรือว่า นิโคลัสฮาวนะครับ หรือว่าพี่ตัวสีน้ำเงินนะครับ อะไรอ่ะที่เล่นใน X-Men อ่ะนะครับผม แฮงค์แมคคอยอ่ะนะครับผม ที่เป็นแบบ Beast อะ The Beast อะใน X-Men อ่ะนะครับก็เล่นด้วยนะครับในนี้นะครับฉะนั้นดาราเอาแค่3คนนี้เองนะฮะก็เรียกได้ว่าเอาอยู่แล้วนะครับที่เหลือก็เป็นสมทบซึ่งเรียกได้ว่าแต่ละคนก็จะมาพร้อมกับเรื่องชวนปวดหัวไม่แพ้กันนะครับว่าแบบว่าต่อให้คุณอยู่ในโลกของคนรวยอ่ะ แต่แบบ คุณไม่ต้องอินอะไรกับเขาก็ได้เพราะโอเคเราอาจจะไม่ได้รวยแบบเขาใช่ไหมแต่ว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาพูดกันหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตพวกเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเหมือนการประชดประชันเสียดสีสังคมอะไรบางอย่างเหมือนกันทำให้เราได้เห็นถึงความแบบว่าของแบบ ความอะไรอ่ะความไร้สาระความแบบว่าที่มันเป็นชีวิตแบบโอ้ที่เหมือนกับคุณอู้ฟู่แล้วคุณก็แบบว่าไม่ได้เห็นถึงคุณค่าของอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับซึ่งแบบว่า มันก็จะมีคนอย่างนี้จริงๆนะอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าหนังได้ตบหน้าได้เจ็บมากอะไรเงี้ยอารมณ์แบบประมาณว่าเฮ้ยฉันมากินมิชลินสตาร์ตั้งหลายร้านอะไรเงี้ยแต่ฉันไม่รู้เมนูในร้านสักอย่างฉันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าฉันกินอะไรแต่ฉันรู้ว่าฉันกินแบบมิชลินสตาร์เพราะว่าคนบอกว่ามันดีแต่ว่าฉันไม่ได้รู้เลยว่ามันจริงมันดีจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วคุณค่าของชีวิตมันคืออะไรวะอะไรเงี้ยซึ่งหนังเรื่องนี้มันตบหน้าคนเหล่านี้ได้เจ๋งมากว่าสุดท้ายเนี่ยไออาหารมิชลินสตาร์มันอิ่มเปล่าอะไรเงี้ยอย่างที่ผมเพิ่งเห็นล่าสุดคือไอ้ที่ผู้นำจะมาประชุมเอเปกกันใช่ไหมแล้วก็แบบว่าจะมีอาหารแบบหน้าตาแบบรูปแผนที่ประเทศไทยรูปอะไรต่างๆมากมายคือผมก็แอบอยากจะพิมพ์คอมเมนต์นะว่าแบบเฮ้ย เขาอิ่มเปล่าวะ <laughs> สีจิ้นผิงจะอิ่มเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะคือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าบางทีคุณค่าของอาหารจริงแล้วมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยนะฮะต้องไปดูจริงๆแล้วมันสามารถทำให้แบบว่าไม่กี่ location นะครับคือใช้ location เฉพาะในห้องครัวในโต๊ะอาหารนะฮะในห้องต่างๆที่อยู่ในเกาะนั้นนะฮะในเกาะนั้นพิเศษคือ location น้อยมากแต่โคตรทรงพลังสามารถที่จะเล่าเรื่องได้อย่างแบบว่าน่าติดตามตลอดนะฮะแล้วก็ภาพเพิ่มต่างๆที่ออกมาเนี่ยคือแบบดูไปหิวไปอ่ะนะฮะแต่ว่าหิวไปเนี่ยก็แอบเสียวไปเหมือนกันเพราะว่าแบบ เมนูมันสยองจริงนะยิ่งจานที่มันเพิ่มเลเวลดีกรีขึ้นเรื่อยๆจานที่1ยังไม่เท่าไหร่จานที่2จานที่3จานที่4หลังจานที่4ขึ้นไปมันจะเริ่มดีกรีความเข้มข้นแบบว่าโอ้โหผมไม่สามารถ spoil ได้ว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วกันแต่ว่า พูดได้คำเดียวว่าคุณดูจบเนี่ย คุณต้องคิดถึงอาหารจานสุดท้ายแน่นอน <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรีวิวหนังนะครับก็แนะนำให้ไปดูกันนะครับนี่คือหนังแห่งปีหนึ่งเรื่องนี่คือหนังที่ผมจะให้เกรด A เลยนะฮะคือเป็น A list ของผมของปีนี้เลยนะครับน่าจะติดระดับ top อีกหนึ่งเรื่องของปีนี้ที่ผมชอบมากนะฮะฉะนั้นก็ถ้าหนังเข้าเมื่อไหร่เชียร์ให้ไปดูกันหนังสนุกแน่นอนแล้วดูไม่ยากและเข้าถึงคนได้ง่ายและ intense โอ้โหโคตรแบบว่าไอเดียเจ๋งมากนะฮะสามารถที่จะเล่าเรื่องได้อย่างทรงพลังมากๆจริงนะครับ ฉะนั้นก็ขอเชียร์ The Menu นะครับผมเมนูสยองไปตามชมกันนะครับ โอเค ส่วนใครที่ชอบรีวิวของผมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่อง Big NAPAT ในTikTok นะครับ แล้วก็ NapatSL ใน YouTube นะครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆ ส่วนหลังจากนี้นะครับ จะ spoil ว่าเมนูสุดท้ายคืออะไรนะครับไปดูกันเลย และเมนูนั้นก็คือชีสเบอร์เกอร์นั่นเองนะครับ เสียดายอดกินร้านปิดแล้ว4 ทุ่มแล้ว